ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้1ทุ่มกับ28 นาทีนะครับ ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับค่ำคืนวันนี้ต้องบอกเลยว่าฟุตบอลเนี่ยราคาค่อนข้างแปลกๆนะแทบจะทุกคู่นะครับแม้กระทั่งคู่เปิดฤดูกาลอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยวันนี้เปิดฤดูกาลนะครับเล่นในรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของฟูลแลมเนี่ยแมนยูตอนนี้ราคาไม่ดีเลยนะครับราคาก็ไม่ดีแล้วก็อีกคู่หนึ่งในลีกเอิงอ่ะอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงอ่ะราคาก็ไม่ดีนะครับวันนี้บอลใหญ่ๆบอลแล้วเป็นบอลเปิดฤดูกาลเนี่ยมันดูแล้วผมดูแล้วมันก็หวาดเสียว แม้กระทั่งคู่ที่ผมเลือกมาคู่นี้นะครับถึงจะเป็นการลงสนามเป็นนัดที่2แล้วนะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยแต่วันนี้นะครับตี 2เนี่ยช้างกระทืบลงโคเวนทรีซิตี้จะรับการมาเยือนของทีมตาหัววัวนะครับออกฟอร์ดยูไนเต็ดก็ออกฟอร์ดเนี่ยโชว์ฟอร์มได้หรูเลิศอลังการมากนะครับ <laughs> เป็นน้องใหม่ที่เลื่อนขึ้นมาใน The Championship นะครับก็ดูแล้วกันเนี่ยออกฟอร์ดเนี่ยลงเล่นไป2เกมนะครับในฟุตบอลลีกเนี่ยเกมหนึ่งนัดแรกก็เปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ไป 2-0 นะครับแล้วก็นัดที่2เนี่ยไปเล่นในคาราบาวคัพนะครับก็ยังได้เล่นในบ้านก็เอาชนะปีเตอร์เบอร์เลอร์ยูไนเต็ดไปอีก 2-0 เท่ากับว่าออกฟอร์ดลงเล่น2เกมชนะรวดเกมลุกยิงได้ถึง4ประตูเกมรับไม่เสียแม้สักประตูเดียวนะครับแต่มันเป็นเกมในบ้านนะครับออกฟอร์ดเนี่ยดูแล้วเป็นทีมที่คิดว่าน่าจะเป็นขวัญใจทีมหนึ่งอะถ้าได้เล่นในบ้านนะครับทีนี้วันนี้พวกเขาต้องบุกมาเยือนโคเวนทรีซิตี้ซึ่งกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากนะครับนัดแรกของโคเวนทรีเนี่ยบุกไปเยือนช่างปั้นหม้อนะครับสโต๊กซิตี้แล้วก็พ่ายไป0-1นะครับก่อนจะกลับมาแก้ตัวได้ในฟุตบอลลีกนะครับคาราบาวคัพเนี่ยบุกไปเอาชนะบริสตอลซิตี้ 1-0 นะครับนั่นก็อาจจะทำให้ความมั่นใจในการลงสนามในค่ำคืนวันนี้โคเวนทรีน่าจะมีเต็มเปี่ยมนะครับโคเวนทรีน่าจะมีเต็มเปี่ยมทีเนี้ยโคเวนทรีเนี่ยผมไม่ได้แคปในส่วนของสถิตินะครับสถิติที่โคเวนทรีเล่นในบ้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าโคเวนทรีเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในแชมเปี้ยนชิพแล้วเล่นเกมในบ้านค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีค่อนข้างยิงได้เกมลุกทำได้นะครับแล้วก็ จบด้วยอันดับดีๆนะตามยามเล่นในบ้านเนี่ยนะ แล้วก็วันนี้จะเป็นนัดแรกของโคเวนทรีที่ได้เล่นในรังตัวเองด้วยนะครับ หลังจาก2เกมแรก พวกเขาต้องเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูสถิติของคู่นี้นะครับก็ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย นะครับเจอกันใน FA Cup เนี่ยโคเวนทรีถล่มออกฟอร์ดไปถึง6-2นะครับ และถ้านับในสถิติที่เคยเจอกันในลีกอังกฤษเนี่ย โคเวนทรีก็ยังดูดีกว่านะยังดูดีกว่านะครับตามสถิติเลยเนี่ย เห็นไหม วันนี้ผมยังมองว่าถ้าชั้นเชิงและกระดูกนะ โคเวนทรียังดูดีกว่า แต่จะทำได้ไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ ในสนามต้องไปว่ากันนะครับ ออกฟอร์ดเนี่ย ก็ต้องดูว่า ยามเล่นนอกบ้านซึ่งเกมนี้เป็นเกมแรกเนี่ย สติของพวกเขาเนี่ย จะตั้งมั่นเหมือนตอนเล่นในบ้านไหมสติจะแตกไหมออกมาเยือนนอกบ้านเนี่ยนะครับ แล้วก็ ช้างกระทืบโลงโคเวนทรีเนี่ยต้องการชัยชนะด้วยนะครับวันนี้ แล้วก็เล่นต่อหน้าแฟนบอลเป็นเกมแรกของฤดูกาลนี้ด้วยนะเพราะงั้นผมมองว่า วันนี้โคเวนทรีเต็มที่แน่นะครับแล้วก็ จากราคาที่เขาเปิดให้โคเวนทรีมาเนี่ย ถามว่าแพงไหมค่อนข้างแพงนะ เพราะว่าถ้าเทียบปอนด์ต่อปอนด์เทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ย ยังไงออกฟอร์ดก็ดูดีกว่าเพราะเขายังไม่เสียประตูเลยครับ เล่นไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ90 90 180 นาทีเนี่ยออกฟอร์ดยังไม่เสียประตูนะครับ แต่วันนี้ราคาเนี่ย เปิดหัวมาก็ครึ่งควบลูกแล้วนะครับหมายความว่า บีบให้โคเวนทรีถ้าอยากได้เต็มต้องยิง2เม็ด ถ้ายิงเม็ดเดียวเนี่ยได้ครึ่งหนึ่งก็น้อยมากใช่ไหม น้อยมากนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่โคเวนทรีเนี่ยครึ่งควบลูกลบ10นะครับส่วนลูกหนึ่งไปไม่ถึงหรอกแต่ว่า เนี่ยดูครับการจ่ายให้ออกฟอร์ดเพียง 0.68 มองว่า คู่นี้อาจมีโอกาสออกเบียดนะ ยังมีโอกาสออกเบียดแต่ผมก็ยังมองว่า โคเวนทรียังถือไพ่เหนือกว่านะครับ คือ เมื่อดูจาก fixed odds นะครับดูจาก fixed odds ราคาเนี่ยแข็งเลยที่ครึ่งควบลูก เปลี่ยนไปคือน้ำนะครับตอนเปิดเนี่ยเปิดมา 1.85 ตอนนี้ขยับไปเป็น 1.95 นะครับ ผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้แปลกอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูในเรื่องของ fixed odds เนี่ย ตอนราคาเปิดเนี่ยต้องบอกเลยว่า โคเวนทรีเนี่ยมีโอกาสชนะกิน rate ครึ่งควบลูกเลยหมายถึงว่ามีโอกาส กินทั้งยวงเลยคือช่วงห่างจะเป็น2ประตูนะ เพราะการจ่ายให้โคเวนทรี 1.65 หน้าเสมอ 3.75 นะครับแล้วก็ จ่ายให้ออกฟอร์ด 5.25 อันนี้ชัวร์เลยนะครับ แต่พอมาณล่าสุดเนี่ยนะครับมาณล่าสุดเนี่ย พวกเขาเพิ่ม rate ให้โคเวนทรีจาก 1.65 เป็น 1.73 นะครับ แล้วก็ลด rate ของออกฟอร์ดจาก 5.25 เหลือ 4.75 แต่หน้าเสมอก็ยังสูงอยู่นะ หน้าสนับสนุนเนี่ยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าคู่นี้นะครับ คู่นี้ น่าจะมีผลแพ้ชนะนะครับ แล้วก็ขอภาวนาให้เป็นเจ้าบ้านโคเวนทรีนะ เพราะดูแล้ว มันค่อนข้างขี่นะ มันค่อนข้างขี่แล้วก็ ในเรื่องของ correct score เนี่ยนะครับ correct score เนี่ย ผมก็มองว่า เนี่ยตรงเนี้ยต่ำสุดเทียบเคียงกับตรงนี้นะครับ ซึ่งหมายความว่าวันนี้ดูจากสถานการณ์เนี่ย โคเวนทรียิงได้แน่นะ ผมมองว่ายิงได้เนื่องจากอะไร เนื่องจากใน double chance แล้วก็ การเสียประตูไม่เสียประตูเนี่ย rate ของโคเวนทรีค่อนข้างได้อะค่อนข้างสวยแหละ นะครับ ค่อนข้างสวยแหละ พูดตรงๆ แล้วก็ ด้วยสถานะที่กล่าวไปแล้วก็คือกดดัน พอนัดแรกแพ้มาวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเป็นนัดแรก ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเชื่อว่าวันนี้กำลังใจแล้วก็ ความฮึกเหิมของโคเวนทรีน่าจะมาก แล้วก็เชื่อว่า ออกฟอร์ดเวลาเล่นเกมเยือนผมว่าไม่น่าจะเล่นดีเหมือนในบ้านนะครับ น่าจะโดนทั้ง เสียงเชียร์แล้วก็ความฮึกเหิมของโคเวนทรีแล้วก็ต้องหลุดจนได้นะครับ คู่นี้ผมขอเลือกที่จะต่อโคเวนทรีนะ ขอต่อโคเวนทรีที่ครึ่งควบลูก 94 นะครับ ต่อเจ้าบ้านนะครับ โคเวนทรีนะครับ ต่อช้างเลยครับ ช้างกระทืบโลงนะครับ โคเวนทรีครึ่งควบนะครับ 0.94 นะครับ เชื่อว่า ทำได้นะครับ <laughs> เชื่อว่าทำได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะนะครับ ได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDED นะครับ NAMOO นะครับ ประมาณนี้ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับนะวันนี้อยู่กันที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตี 2นะครับ ต่อโคเวนทรีครึ่งครบลูก 94 ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับ ช่วงนี้ไปก่อน สวัสดีครับ